สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้วันจันทร์คนที่ทำงานนะคะ ที่เป็นลูกจ้างเขาเนาะอย่างวันเนี่ยเนาะ <laughs> ส่วนใหญ่นะ วันคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบวันจันทร์นะคะ รวมทั้งตัววันด้วยนะ ทุกคนไม่อยากไปทำงานเลย เป็นวันแรกอาทิตย์แรกของอาทิตย์เนาะเป็นวันจันทร์ ทุกคนนะแบบไม่รู้เป็นอะไรกับวันจันทร์นะทุกคนไม่ไม่ชอบเท่าไหร่เนาะบางอาทิตย์นะก็ไม่เป็นไรแต่บางอาทิตย์นะก็ไม่อยากไปทำงานซะงั้นนะทุกคนแต่สำหรับวันนะคะ บางอาทิตย์ก็แบบถ้าตื่นแล้วนะคะ ได้อาบน้ำได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็คือโอเค ไปทำงานก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าตอนที่ยังไม่ตื่นเนี่ยโอ้ไม่อยากตื่นเลยเนาะทุกคนว่าไหมไม่รู้เป็นอะไรกับวันจันทร์เนาะว่าไหมคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างอะเนาะ <laughs> ยิ่งนะวันว่านะถ้าเกิดเป็นนายตัวเองก็เหมือนกันหรอกวันว่าเนาะเป็นนายตัวเองยิ่งต้องขยันกว่าเดิมนะคะ ทุกคนนี่เป็นลูกจ้างเขายังแบบเออทำงานแปดชั่วโมงนะแต่ว่าถ้าเป็นนายตัวเองเนี่ยนะต้องทำงานแบบ <laughs> หูหลับตับไหมเหมือนกันนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูอะไรนะคะ วันจะมาอัปเดตอ่าอัตราเรียกแลกเปลี่ยนเงินนะคะว่าณวันนี้นะ เงินบาทกับเงินดอลลาร์นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะทุกคน วันนี้รู้สึกว่าขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะ เงินดอลลาร์แข็งตัวมากนะคะทุกคน อัปเดตนะวันนี้นะคะมาดูกัน เดี๋ยววันจะซูมชัดๆเลยนะทุกคน หนึ่ง dollar นะคะตอนนี้ณวันนี้นะคะ อันนี้อัปเดตถ้าเป็นเมืองไทยเราก็จะเป็นกันยาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะเงินบาทไทยเนาะเงิน หนึ่ง dollar นะคะ เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้าแปด นะคะทุกคน คือตอนนี้เงินดอลลาร์แข็งตัวนะคะ แล้วก็เอาแข็งตัว <laughs> เงินดอลลาร์แข็งนะทุกคน เงินบาทเนี่ยอ่อนนะคะ ก็ หนึ่ง dollar เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้าแปด เลยนะคะทุกคนอู้เนาะ ใครนะคะที่มีตังเนาะ <laughs> โอนกลับไทยนะทุกคน โอ้อย่างที่วันบอกอะเนาะ ต่อไปค่ะทุกคนอ่ะอ่ามาดูอ่าอัปเดตน้ำมันกันนะคะว่าน้ำมันตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นนะคะ ก็ตอนนี้ราคาราคาน้ำมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสองห้า นะคะ ต่อแกลลอนนะคะโอ้ยเหมือนมันขึ้นนะทุกคนคลิปที่แล้วนะอย่างเงินบาทนะเงินดอลลาร์นะคะหนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ใช่ปะที่วันอัปเดตไปคลิปล่าสุด เท่าที่จำได้นะ ราคาน้ำมันนะคะตอนนี้ อ่า เหมือนมันขึ้นมาเนาะ คลิปก่อนนะวันอัปเดตไปมันอยู่ที่เท่าไหร่อะทุกคน สามจุดหก กว่านิดๆนะ ตอนนี้นะคะ สามจุดเจ็ดสองห้า นะมันขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมทุกคน คือของตัวนี้นะมันเหมือนกับขึ้นขึ้นลงลงนะ ราคาน้ำมันก็ ขึ้นแล้วก็ลง แต่ว่าราคาของกินอะไรประมาณนี้ยังสูงอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ราคาน้ำมันก็อยู่โดยเฉลี่ยแล้วก็ สามจุดเจ็ดสองห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อแกลลอนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ ราคาน้ำมันก็ เหมือนกับ ยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเรานะคะก็ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้าแปด นะทุกคนรู้สึกว่าแบบสูงอยู่เหมือนกันนะ หนึ่ง dollar เนาะ อยากมีตังค์เยอะๆทุกคน นะว่าไหมโอเค เชื่อว่านะคะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ น่าจะเกือบทุกคนนะที่ติดตามข่าวเกี่ยวกับกฎเกณฑ์นะคะ ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกอะไรหรือเขามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ตั้งแต่เกิดโควิดนะเขาก็มี ข้อกำหนดต่างๆนะคะที่จะกลับไทยนะคะ รวมทั้งตัววันด้วยนะคะ วันก็ติดตามอยู่นะคะ โอเค ใครที่มีแผนนะคะจะกลับไทยเขาเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้นะคะ เข้าไทยแบบเขายกเลิกเอ่อยกเลิกทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ต้องแสดงอ่าใบฉีดวัคซีนเนาะ ก็ไม่ต้องแสดงใบตรวจโควิดแล้วนะคะ คือน่าจะถือว่าเข้าไทยแบบปกติทั่วไป เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ใครที่มีแผนจะกลับไทยนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางกลับบ้านเรานะคะ อย่างปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบ โชคดีนะคะแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ก่อนที่จะบินกลับมาใช้ชีวิตใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่ต้องแสดงเอกสารอะไรใดๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมดีแล้ววันว่านะ แต่ว่า โควิดนะคะ เท่าที่ทราบนะคะ ก็หลายๆประเทศเลยนะ ทุกคนเหมือนมัน หน้ากากก็ไม่สำคัญแล้วนะสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็เหมือนกับประกาศว่ามัน over แล้วนะ แต่ว่าที่ทำงานวันนะยังใส่หน้ากากอยู่เลยทุกคน อย่างวันนะใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อยู่นะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนหายใจลำบากมากๆนะ ทุกคนทำงานแบบ แปด ชั่วโมง แล้วก็ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูข่าวของรัฐแคลิฟอร์เนียกันนะคะ เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือในช่วงเงินเฟ้อ หรือในช่วงที่อาหารอาหารมันค่อนข้างแพงนะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ทุกคนเผยว่าจะมีการส่งเช็คนะคะในการ ช่วยเหลือคนในรัฐนะคะ ในช่วงเงินเฟ้อน้ำมันแพงอะไรประมาณนี้นะคะจำได้ไหมทุกคนที่เราอัปเดตเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือตัวนี้นะคะ ที่มีมูลค่า สูงถึง หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ที่วันเคยลงคลิปไปเนาะว่าเขามีการผ่านและอนุมัตินะคะ แล้วก็เขาจะมีการส่งออกในเร็วๆนี้ แล้ววันก็มีการลงคลิปไปว่าเขาจะมีการส่งออกในเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือเดือนหน้านะคะ เขามีการอนุมัตินะคะ จะมีการส่งออกในเดือนหน้าก็คือตุลาคมนะคะ ก็คือจะได้รับประมาณ สองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณนะคะ เขาจะส่งไปทาง Bank Account นะคะ หรือ Direct Deposit หรือทางเมลเนาะ โดยจะเริ่มส่งออกรอบแรกนะคะ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ กลุ่มแรกนะคะที่จะได้รับการคืนภาษีก็จะเป็น Middle Class Tax Refund นะคะ ที่ได้รับเงินกระตุ้นจาก Golden State นะคะ รอบแรกหรือรอบที่สองนะคะ โดย Direct Deposit ในระหว่างวันที่ เจ็ด ตุลาคม แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะจะส่งออก Direct Deposit ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม แล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ และในเวลาเดียวกันนะคะ รัฐจะเริ่มส่งออก debit card นะคะ ทางเมลในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แล้วก็วันที่ สิบ ธันวาคมนะคะสำหรับคนที่อยู่แคลิฟอร์เนียนะคะที่ได้รับการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตของ Golden State ในปีที่แล้วนะคะ ก็จะได้รับ <coughs> เงิน stimuluscheck อันนี้ด้วยนะคะ บัตรเดบิตนะคะที่เหลือก็จะส่งออกภายในวันที่ สิบห้า มกราคมในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีหน้านะคะ โอเค จะรู้ได้อย่างไรว่าคุณจะได้รับเงินทางไหนนะคะคนที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะคะ เงินตัวนี้เป็นเงินช่วยเหลือในช่วงเงินเฟ้อนะคะคือถ้าคุณยื่นเสียภาษีในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ได้รับเงินภาษีคืนของรัฐเนี่ย โดยทาง direct เข้าแบงก์ก็คือ direct deposit เข้าแบงก์คุณก็จะได้รับเช่นเดิมนะคะ ถ้าคนไหนที่ยื่นไปแล้วในปีนั้นทางเมล ก็อันนี้ก็จะได้รับทางเมลนะคะ เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะคะ ตามข่าว เห็นบอกว่านะคะทุกคนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของการชำระเงินจะส่งออกในเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะส่งออกในสิ้นปีนี้นะคะ คือแคลิฟอร์เนียนะคะ มีเงินช่วยเหลือเนี่ยออกมารอบหนึ่งรอบสองรอบนี่น่าจะเป็นรอบที่สามนะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะเริ่มส่งออกวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เป็นรอบแรกนะคะ ประชาชนในรัฐมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนนะคะ ในแคลิฟอร์เนียจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะคะ โชคดีกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้วันขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ